Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง กลุ่มอาชีพอิสระ ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพชรคีรีโฮมสเตย์ ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพัฒนาศักยภาพในการประกอบอาชีพอิสระ ยกระดับสินค้าธรรมดาให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียม และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่น วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งสี่ด้าน เพื่อตรวจสอบรายละเอียดประเด็นการพัฒนาวัตถุประสงค์ แนวทางการพัฒนาตัวชี้วัดและค่าเป้าหมาย และกลั่นกรองรายละเอียดโครงการที่จะเสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมชาย ลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายณัฐวัฒน์พละเรือง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมกิจการเด็กและเยาวชน และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อประสานความร่วมมือ สนับสนุน ส่งเสริมให้มีการจัดศูนย์รับเลี้ยงเด็กในสถานประกอบกิจการ และปาฐกถาพิเศษ หัวข้อการแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูบุตรของลูกจ้าง และลดความวิตกกังวล มีความมั่นใจส่งผลให้มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง โดยมีผู้ประกอบกิจการ ภาครัฐและเอกชน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นเกียรติ ณ ห้องปิ่นเกล้า หนึ่ง ชั้น เก้า โรงแรม รอยัลซิตี้ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนางสาวสุนันท์เพชรชู ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธี ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สี่จุดศูนย์ และคณะทำงานขับเคลื่อนรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อเตรียมการตรวจประเมินรางวัลเลิศรัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายพงศักดิ์เมืองดี หัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดลจิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านไฟฟ้าของการไฟฟ้าภูมิภาคสาขาเมืองนครศรีธรรมราชจำนวนสองรุ่น เพื่อเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกด้านความปลอดภัยในการทำงาน และเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุอันเนื่องมาจากการทำงาน ณ โรงแรมชฎาแอทนคร อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุมสำนักงานครั้งที่ หก ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผลการปฏิบัติงานสามารถดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงาน ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวนราพร สุวรรณประเสริฐ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงาน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ระดับจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่หนึ่ง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมอาเซียน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าตรวจประเมินสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับยุวแรงงาน ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานและขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนจำนวน เก้า แห่ง วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวพันธิวาพิทักษ์พิเศษ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการอบรมตามหลักสูตร การฝึกอบรมเพื่อแต่งตั้งเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการคุ้มครองสิทธิหน้าที่ตามที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอนุสัญญาว่าด้วยแรงงานทางทะเล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธร ผู้ตรวจราชการกรมเป็นประธานในพิธีเปิด และกิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต ณ โรงแรมเดอะพาเลสโซ กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำกับติดตามผล การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงกรอบการประเมินผลการปฏิบัติราชการของจังหวัดประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เฟซบุ๊กไลฟ์ ของสำนักงานกพร โดยมีนางอารีพันธ์เจริญสุข รองเลขาธิการกพร เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการบูรณาการ ยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระ โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานอิสระ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวสิริวัลรัตนบุรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชในสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างในงานประมงทะเล เพื่อให้ลูกจ้างไปทำหนังสือคนประจำเรือสำหรับคนต่างด้าวตามกฎหมายประมง โดยมีแรงงานเข้ารับการบริการจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบ คน โดยแบ่งเป็นสัญชาติเมียนมา สิบเก้า คน สัญชาติกัมพูชา สิบสอง คน และสัญชาติลาว เก้า คน ลูกจ้างยื่นคำร้องเรียกรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับตัวเงินตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน จำนวน หก ราย เป็นเงินค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า บาท
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ